สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมารีวิวตัว Exclusive นะครับที่ต้องใช้ Robux ซื้อเท่านั้นนะครับผมนั่นคือตัวนี้ครับผมนี่ครับ Titan Egg Reaper ทุกคนตัวนี้คือโคตรเวอร์นะฮะคือ slow 70% นะฮะผมเห็น stat แล้วเฮ้ย slow 70% เลยเหรอระยะไม่ธรรมดานะฮะระยะ 60 เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คลิปนี้นะฮะเป็นโอกาสดีนะครับทุกคนผมจะแจก เพชรฟรีนะครับคนละ100นะครับผมกติกาง่ายๆคือ1ก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนแล้วก็2กดไลค์คลิปนี้3คือคอมเมนต์ชื่อตัวเองลงไปในคลิปนี้นะทุกคนนี่นะครับชื่อก็คือจะไม่เอาชื่อตรงนี้นะฮะไม่เอาชื่อแบบนี้นะครับต้องเอาชื่อตรงนี้ครับผมนี่ฮะที่มันมี at เนี่ยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเอาชื่อด้านบนเนี่ยมันส่งให้ไม่ได้นะครับต้องเป็นชื่อจริงๆนะครับผมโอเคนะครับก็กติกาง่ายๆเลยเห็นไหมก็ได้แล้วคนละ100เพชรนะครับทุกคน ใครอยากได้ก็พิมพ์ได้เลยนะครับทุกคนส่วนใครแบบไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะครับรอรางวัลหน้าก็ได้นะฮะ โอเค ต่อไป ระวังตัวละครฟาร์มตังก่อนนะครับทุกคน จึ๊บ เริ่มแรกนะฟาร์มตังก่อนนะครับค่าวาง 1,500 เลยนะโอเคก็ถือว่าเป็นราคาที่ต้นเกมไม่ได้นะครับเป็นตัวละครที่ราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับตัวนี้มาด้านหน้าอีกหน่อยหนึ่งมันจะได้แบบว่า ไวๆนะครับต้นเกมไวๆนะแล้วก็อัพไปนะ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับตัวฟาร์มเงินแครอทนี้ดีมากๆเลยนะฮะมันทำให้เราได้เงินไวมากๆมากๆของมากๆเลยนะทุกคน ก็คือแบบไม่กี่ wave เราก็รวยแล้วนะฮะ อัปเกรดไป แล้วก็อีก500นะเดี๋ยวเราจะมาลองวางกันนะครับ ก็ปล่อยตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะครับใครมีตัวนี้เป็น Surgeon Drillman ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเค 1,500 เลยนะครับนี่ฮะระยะถือว่ากว้างมากครับ โจมตีเป็นรูปแบบของpiercing นะครับผมแล้วก็ slow นะครับนี่ฮะ โจมตีไปครับ นี่ฮะโอ้โหทุกคนโจมตีเฮ้ยมีเกาะด้วยทุกคนมีเกาะด้วยเกาะตั้ง20เนี่ยแล้วท่าทางโจมตีผมชอบนะผมว่ามันก็ยังดูดีกว่าไททันบางตัวอีกนะฮะ <laughs> ปรับอัปเกรดไป อัปเกรดบ้านฟาร์มก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้บ้านฟาร์มเป็นมากแล้วเหมือนจะว่างลิ้นพันแล้วเหมือนจะวางได้หลายตัวนะครับผม โอเคตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะเพราะว่า monster มันตายทันทีเลยนะครับต้องรอ monster ให้มันเลือดเยอะๆกว่านี้นะครับ เราอัปเกรดบ้านก่อนแล้วกันปรับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนนี้มี monster ที่เลือดพอที่แบบว่าเราจะตีทีเดียวไม่ตายแล้วนะครับก็มาดูกันว่ามันจะ slow แค่ไหนนะฮะนี่นะฮะ slow ไหมทุกคนผมว่ามัน slow มากเลยนะเห็นไหมโคตรหนืดเลยครับ ถ้าระวังหลายๆตัวนั่นนี่ยิ่งแบบโอ้โหบอกเลยฮะ slow จะจัดเลยนะทุกคน โอเคครับแล้วก็ต่อไปนะฮะขั้นที่2นะครับ 2,500 นะฮะ damage ไปเป็น 35,000 เลยนะครับแรงมากครับแล้วก็ต่อไปขั้น 5,000 นะ damage เป็น 70,000 นะผมระยะเป็น50นะขั้นต่อไปนะฮะ 13,000 นะครับ damage เป็น 110,000 นะครับทุกคนระยะเป็น55นะครับขั้นต่อไป 23,000 นะครับ ตังไม่พอโอเคพอก่อนนะฮะทุกคน ตังไม่พอเฉยเลย นี่อัปเกรดก่อนเป็น meta slow เลยนะสำหรับผมนะผมว่าแบบ slow ได้โหดมากครับตัวนี้ slow คือเก่งเลยครับตัวนี้นะฮะ slow ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตันแล้วครับผม damage 145,000นะถือว่าเป็นตัวที่แรงมากๆเลยนะครับไม่กากเลยทุกคนตัวนี้เก่งมากนะเดี๋ยวเราเอา Surgeon Drillman ด้วยนะวางไปนี่ Hitbox มันใหญ่แค่ไหนวะ hitbox อ๋อ hitbox แค่นี้อุ้ย hitbox ก็ดีมากครับ ซูเจนเดแมนนะครับ อัพไปครับนี่ฮะ อัพไปด้วยนี่ยิ่งโกงเลยครับผมฟันรัวๆครับ damage คือเวอร์จัดนะฮะ เป็นไงครับตัวนี้ทุกคนตัวนี้ ผมว่ามัน slow ได้โกงมากๆเลยนะฮะเป็นตัวละครที่ slow ได้โคตรโกงเลยนะครับแต่หน้าตามันเป็นแบบเหมือนแบบไข่ครึ่งซีกนะฮะเหมือนโดนไข่กระเทาะออกมานั่นเองนะทุกคน โอเคครับโดยรวมก็คลิปนี้สั้นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเดียวเนาะก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนลองเอาไปเล่นดูแล้วตัวนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะฮะ meta แน่นอนนะครับเพราะว่า slow ได้ 70% เลยทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ